สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามา รื้อถอดเช็คปั๊มนะครับผม ถอดเช็คปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่ง โฟกัส เอบาร่านะครับผมขนาด สองจุดสอง กิโลวัตต์ หรือว่าสามแรงนะครับผม ตัวนี้เป็นปั๊มหอยโข่ง ตัวนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า มีน้ำรั่ว ออกจากตรงนี้ แล้วก็ น้ำเข้า มาในตัวขดลวดของมอเตอร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูกันว่า มีความเสียหายอะไรมั่ง จากนั้น เรามาถอดกันเลยครับผม ตอนนี้ถอดออกมาแล้ว ก็ถอด ตรงฝาครอบ ใบพัด มอเตอร์ออกก่อนนะครับ ถอดแล้วเสร็จ ก็ ถอดลงมา ก็จะมาเจอตรง ตรงนี้เป็น หมุนไม่ไปนะครับปั๊มตายเป็นใบพัดลมระบายความร้อนของ มอเตอร์นะครับผม ก็ ไขควงงัดออกมาเลยครับผม จากนั้นถอดน็อต นี่นะครับผม ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ หลังจากที่ถอดน็อตลงมาเสร็จ หมดทุกตัวแล้วนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ไม่มีน็อตแล้ว เราก็จะเอาหอยโข่งอันนี้ออกนะครับผม ใช้ไขควง งัดเลยนะครับผมไม่แน่น นะครับผม เอาหอยโข่งออกมาแล้วก็จะมาเจอใบพัด ตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลสนะครับผม โอ้โห นี่ครับผม น้ำเข้ามอเตอร์ ไหลออกอย่างนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม เอาใบพัดตัวนี้ออก ถอดน็อตตัวนี้ออกนะครับผม ใบพัดตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลสไม่น่าจะแน่นนะครับผม เดี๋ยวใช้ ไขควงงัดงัดลงมา อุ้ยหลุด นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นใบพัดสแตนเลส บอกว่าเปลี่ยนแม็กซีนใหม่แล้ว แต่ก็ยังรั่วอยู่นะครับผม ตัวนี้เป็นลิ่มนะครับผม ตัวนี้ลักษณะแม็กซีนน่าจะใส่มาผิดเบอร์นะครับผม เพราะว่าหลวม นะครับผม ไม่เป็นไรครับ ซ่อมใหม่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ จากนั้นหลังจากที่ถอดหอยโข่งถอดใบพัดเสร็จ เราก็จะมาถอดดูขดลวดนะครับผม ถอดน็อตสี่ตัว ถอดน็อตสี่ตัวนี้นะครับผม ถอดน็อตออกสี่ตัว แล้วก็จะเอาตัวทุ่นนี้ออกนะครับผม จับกระทุ้งออกมาเลยครับผม เอาฝั่งนี้กระแทกออกมา แบบนี้ นี่นะครับผม น้ำเข้ามอเตอร์นะครับผม ดูน้ำไหลออก นี่นะครับผม น้ำเข้ามอเตอร์น้ำเข้าลูกปืน น้ำเข้าขนาดนี้ขดลวดใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม ตอนนี้ต้องพันขดลวดใหม่ ก็ถอดออกมาเสร็จ ก็จะสรุปให้ดูนะครับผมว่า ปั๊มตัวนี้ ต้องทำอะไรมั่ง ในการซ่อม หนึ่งก็คือพันขดลวดใหม่นะครับผมขดลวดนี้ใช้ไม่ได้แล้ว น้ำเข้า มอเตอร์น่าจะช็อตแล้ว ตอนนี้ พันขดลวดใหม่ แล้วก็เปลี่ยน ลูกปืนนะครับผมสองลูก นี้น้ำเข้า ลูกปืนหมุนไม่ไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแม็กซีน แม็กซีนนี้ชุดหนึ่งนะครับผม ก็คือพันขดลวดใหม่ เป็นลูกปืน เป็นแม็กซีน นี่นะครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับผมในการ ถอดเช็คปั๊ม เอบาร่าขนาดสามแรง ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม